ความบ้าคลั่งของกระแสรถยนต์ไฟฟ้ากำลังถูกเขย่าอย่างรุนแรงแล้วนะครับ เป้าหมายอันทะเยอทะยานที่จะโค่นล้มรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปภายในหรือว่าไฮบริดภายในปี สองพันสามสิบห้า กำลังเผชิญกับความจริงอันน่าตื่นตระหนก เพราะว่าวันนี้นะครับยอดขายของรถยนต์ EV ทั่วโลกกลับเติบโตช้าที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า และนี่ไม่ใช่แค่การชะลอตัวธรรมดาแล้ว แต่มันคือสัญญาณเตือนภัยที่กำลังสั่นสะเทือนวงการยานยนต์ทั้งอุตสาหกรรม เริ่มต้นด้วย Tesla นะครับ ผู้นำที่กำลังดิ่งพสุธาพร้อมกับความฝันของเขาที่กำลังพังทลายลงแล้วนะครับ ครั้งหนึ่ง Tesla คือสัญลักษณ์ของอนาคตกันเลยทีเดียว คือผู้บุกเบิกที่ไม่มีใครตามทันแล้ว แต่ตอนนี้แม้แต่ Tesla ก็ยังไม่สามารถต้านทานกระแสของรถยนต์ไฟฟ้าลง หุ้นของ บริษัทดิ่งลงกว่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์
I don't know what it is. It's sort of Trump's arrangement syndrome.
เนื่องจากปัญหาการเมืองแล้วก็การลดราคาหลายครั้งที่ถล่มทลาย เพื่อที่จะระบายสต็อกอย่างมหาศาล ทำให้มูลค่าการตลาดของ Tesla นั้นลดลงไป ซึ่งล่าสุดนะครับ แม้แต่ Suzuki ก็ออกมาตอกย้ำกระแสของรถยนต์ EV ด้วยคำประกาศก้องว่าไฮบริดนั้นคืออนาคตต่างหาก ไม่ใช่รถยนต์ไฟฟ้าแล้วในขณะนี้นะครับ ในขณะที่หลายๆค่ายยังคงหลงระเริงกับภาพความฝันของรถยนต์ไฟฟ้า แต่ว่า Suzuki กลับออกมายืนหยัดอย่างมั่นคงเลยนะครับ พร้อมคำประกาศก้าวที่ท้าทายที่ทำให้ทุกคนเชื่อว่าอนาคตที่แท้จริงของยานยนต์คือรถยนต์ไฮบริดนะครับ ซึ่งล่าสุดนายไมเคิลพาโชตาผู้จัดการทั่วไปของ Suzuki ออสเตรเลีย เชื่อมั่นอย่างหัวชนฝาว่าใน หกถึงแปด ปีข้างหน้า รถยนต์ไฮบริดจะกวาดส่วนแบ่งการตลาดยอดขายไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรถยนต์ทั้งหมดในออสเตรเลีย ซึ่งก็จะทิ้งห่างรถยนต์ไฟฟ้า EV แบบไม่เห็นฝุ่นกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งแม้ Suzuki ออสเตรเลียนะครับจะเตรียมเปิดตัว EV รุ่นแรกแล้วในปีหน้า ซึ่งคาดว่าจะเป็นรถยนต์ เอส ยู วี ไฟฟ้าขนาดเล็ก ที่ใช้พื้นฐานมาจาก Suzuki อี วี เอ็กซ์ ที่เตรียมเปิดตัวในงานโตเกียวมอเตอร์โชว์ในปี สองพันยี่สิบสาม โดย Suzuki อี วี เอ็กซ์ มีระยะทางการวิ่งประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร จากแบตเตอรี่ขนาด หกสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าตัวเดียว เมื่อถูกถามถึง Suzuki อี วี เอ็กซ์ กับนายพาโชต้าว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ตั้งความหวังอย่างมากไหมในออสเตรเลียนะครับ ซึ่งนายพาโชต้าก็ตอบว่าเขาเองก็ไม่ได้คาดหวังมากนะครับ และเขาก็ไม่ได้มองว่ารถรุ่นนี้เนี่ยจะยอดขายสูงมากเท่าไหร่ เนื่องจากปัญหาโครงสร้างพื้นฐานเกี่ยวกับระบบชาร์จไฟในออสเตรเลียก็ยังไม่ค่อยพร้อมนะครับ ระยะทางการวิ่งของรถรุ่นนี้ก็ยังจำกัดพร้อมทั้งความจุของแบตเตอรี่ก็ยังไม่เพียงพอมากเท่าที่ควรในตลาดออสเตรเลียนะครับ แต่ว่า ยิ่งไปกว่านั้นก็คือนายพาโชต้ามองว่ามันไม่ได้เร่งรีบแล้วในขณะนี้สำหรับการเข็นยานยนต์ไฟฟ้าลงสู่สนามของรถยนต์ไฟฟ้าในออสเตรเลียนะครับ ซึ่งแม้แต่นายอากิโอโตโยดะประธานบริษัทโตโยต้าผู้มากประสบการณ์ก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กระแส EV ที่ดูแล้วจะปั่นไปเกินจริงอย่างตรงไปตรงมาตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสี่ โดยคาดการณ์อย่างมั่นใจนะครับว่า EV นั้นจะไม่สามารถกินส่วนแบ่งการตลาดได้เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นรถยนต์ไฮบริดหรือว่าสันดาปรวมถึงไฮโดรเจนนะครับ แม้กระทั่งคุณตงชางเจิงนะครับผู้บริหารโตโยต้าในจีนเองก็ออกมายอมรับว่าในเดือนมีนาคมนั้นตลาด EV จีนเริ่มที่จะโตลดลงแล้วนะครับแม้รถยนต์ไฟฟ้าในประเทศจีนขณะนี้โตโยต้านั้นก็ยังคงพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าอยู่นะครับแต่ว่าจุดแข็งที่แท้จริงก็ยังคงอยู่ที่การเติบโตของไฮบริดอย่างมีนัยสำคัญซึ่งจะสะท้อนภาพในการโปรโมทของ Camry รุ่นไฮบริดเจเนเรชันที่ เก้า อย่างหนักหน่วงในตลาดของประเทศจีนพร้อมทั้งยอดขายก็พุ่งกระฉูดขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่ทั่วโลกก็กำลังกลับลำกันยกใหญ่เลย ในสื่อนี้เขาบอกว่าอาจจะเป็นจุดจบของยุค EV ที่ฟุ้งเฟ้อไปแล้วก็ได้ สถานการณ์นี้นะครับไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะ Tesla Suzuki หรือว่า Toyota แล้วในขณะนี้ แต่กำลังลุกลามไปทั่วทั้งอุตสาหกรรม ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่อื่นๆทั่วโลกก็เริ่มที่จะกลับลำมากขึ้นแล้วนะครับ และทบทวนแผน EV ของตนอย่างจริงจัง ค่ายแรกก็คือ Volvo ค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่จากสวีเดนก็ฉีกเป้าหมายทิ้งอย่างสิ้นเชิงที่จะผลิตแต่รถยนต์ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวภายในปี สองพันสามสิบ โดยคุณจิมโรแวนนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Volvo ก็กล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่าการเปลี่ยนผ่านสู่การใช้พลังงานไฟฟ้านั้นอาจจะไม่สำเร็จอีกต่อไปลูกค้าแล้วก็ตลาดยังเคลื่อนไหวด้วยความเร็วที่แตกต่างกันนะครับ นี่คือการยอมรับความจริงอันขมขื่นนะครับ ว่าจะทำให้การพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าของ Volvo นั้นช้าลง Ford เองก็เหมือนกันนะครับ ค่ายรถยนต์สัญชาติสหรัฐเพิ่งจะตัดสินใจยกเลิกแผนการผลิตรถยนต์ เอส ยู วี ขนาดใหญ่แบบ EV อย่างสิ้นเชิง แล้วก็จะเปลี่ยนไปผลิตรถยนต์รุ่นดังกล่าวในระบบไฮบริดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแม้แต่ General Motors นะครับ ก็ได้ปรับลดเป้าหมายการผลิตรถ EV ลงไปแล้วก่อนหน้านี้ โดยยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าไม่สามารถบรรลุเป้าหมายการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าจำนวน หนึ่ง ล้านคันต่อปี ภายในสิ้นปีหน้าตามที่เคยตั้งใจไว้นะครับ เนื่องจากกำลังการผลิตของเขานั้นยังไม่พร้อม และก็ความต้องการของตลาดก็ยังไม่เติบโตมากพอที่จะรองรับยอดขายของเขานะครับ แม้ว่าเขาจะเคยประกาศว่าเป้าหมายในการเปลี่ยนผ่านการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยจะเปลี่ยนไปในปี สองพั พันสามสิบห้า แต่นี่ก็คือการสะท้อนถึงภาพลวงตาของความต้องการจริงในตลาดรถยนต์ EV นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยความจริงอันโหดร้ายของรถยนต์ EV เนี่ยเริ่มที่จะลุกลามมาในประเทศไทยบ้างแล้วนะครับ จากความคลั่งไคล้สู่การขายทิ้งทั้งหมดอย่างไม่ใยดีนะครับของคุณดิววีรวัฒน์นักลงทุนที่เคยคลั่งไคล้ EV อย่างบ้าคลั่งนะครับ ถึงขั้นซื้อรถ EV รวดเดียวถึง สิบห้า คัน แต่กลับตัดสินใจขายทิ้งทั้งหมดอย่างไม่ใยดีด้วยเหตุผลที่ยากที่จะปฏิเสธเลยนะครับ รวมถึงหน้าฟีดตามกลุ่มต่างๆก็เริ่มที่จะออกมาบอกนะครับว่าทำไมสัญญาณของรถยนต์ไฟฟ้ามันเริ่มที่จะเงียบกริบลงเหลือเกินนะครับ ซึ่งเหตุผลที่คุณดิววีรวัฒน์ตัดสินใจขายรถยนต์ EV รวดเดียว สิบห้า คัน ส่วนใหญ่เขาบอกว่ามาจากการที่ประกันของรถยนต์ไฟฟ้านั้นแพงเหลือเกิน แล้วก็ทำท่าว่าจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีชาวเน็ตบางท่านก็บอกว่าคุณดิวนั้นใช้รถแบบไม่ค่อยได้ขับเลย ไม่ค่อยคุ้มค่านั่นเองนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายเหตุผลนะฮะที่รถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ยกำลังที่จะกระแสตกอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียว เหตุผลแรกๆที่เราไปรวบรวมข้อมูลมาก็คือ EV นั้นเป็นทรัพย์สินที่เสื่อมค่าเร็วอย่างเหลือเชื่อเลยนะครับ รถยนต์ EV ส่วนใหญ่ในประเทศไทยโดยเฉพาะแบรนด์จีนที่เขาเคยซื้อราคาตกฮวบถึง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาไม่ถึงปีนะครับ นี่คือการสูญเสียมูลค่าอย่างไม่น่าเชื่อเลย ซึ่งมันก็จะสวนทางกับหลักการลงทุนที่คุณดิวนั้นยึดถือมาตลอด เรื่องต่อมาก็คืออาจจะไม่ตอบโจทย์ในระยะยาวในโลกแห่งความเป็นจริงนั่นเอง การใช้งานจริงพบว่า EV หลายคันไม่ได้ดีจริงตามที่โฆษณา เช่นระบบส่วนใหญ่ก็ยังไม่เสถียรปัญหารถต่างๆนานารวมถึงอะไหล่ วิ่งไกลจริงก็ได้น้อยกว่าที่เคลมไว้มาก การบริการหลังการขายก็ยังคงเป็นปัญหาใหญ่ ทำให้จากชอบเพราะว่าภาพลักษณ์กลายเป็นหมดใจเพราะใช้งานจริงนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะมีเหตุผลที่คุณดิวนั้นเขามาปักหมุดให้กับบรรดาโลกโซเชียลดูนะครับ ในบอร์ดของ อี วี Club เขาก็บอกว่าเหตุผลของคนหนึ่งนั้นอาจจะไม่ถูกจริตกับเหตุผลของบุคคลอื่น เพราะฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์เห็นต่างครับ สำหรับผมแล้วเบี้ยประกันราคาสูงนั้นเป็นแค่เหตุผลเดียวเท่านั้นไม่ใช่ทั้งหมด อีกเหตุผลหนึ่งของคุณดิวนะครับ ก็คือศูนย์บริการผมมองว่าการบริการของรถยนต์ไฟฟ้ายังเทียบไม่ได้กับรถยนต์น้ำมัน นี่ขนาดเป็นรถที่ไม่ค่อยต้อง service บางครั้งมีแค่ปัญหาจุกจิก ก็ต้องรออะไหล่นาน ผมมี mg แซด เอส หนึ่งคันใช้มาประมาณ สาม ปีตอนนี้แบตเตอรี่เสื่อมลงไปเยอะแล้ว แถมพอจะเอาไปเคลมก็โดนบ่ายเบี่ยงอีก ราคามือสองก็ลงเหวไปเลยซื้อมา หนึ่ง ล้าน ตอนนี้คิดว่าขายเต็นท์เผลอๆ สองแสน ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ผมเลยไม่อยากถือ EV ในระยะยาวแล้ว ทั้งหมดนี้เป็นแค่เหตุผลส่วนตัว ใครสะดวกแบบไหนก็ต้องตามครับ โอ้โห ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุผลที่จริงแล้วก็ตรงในสถานการณ์ของรถยนต์ไฟฟ้าจีนในปัจจุบันของประเทศไทยมากๆเลยนะครับ ซึ่งแม้ยอดขายจดทะเบียนของรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมียอดสูงขึ้นถึง หนึ่งหมื่ มื่นสองพันสามสิบสี่ คัน แล้วมีตัวเลขเปอร์เซ็นต์ที่ดูดีมากๆในเดือนพฤษภาคม แต่ว่ายอดจองตรงนี้ก็สะท้อนถึงแรงส่งที่แท้จริงมาจากยอดจองของมอเตอร์โชว์ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถ้าเกิดเป็นยอดขายที่แท้จริงในเดือนเมษายนนั้น ก็ลดลงเหลือเพียงแค่ หกพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด คัน ตามข้อมูลของ Auto Life Thailand ซึ่งตรงนี้ก็ลดลงกว่า สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเป็นมุมมองที่น่าสนใจเหมือนกันว่าตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยถ้าไม่ได้มีการกระตุ้นยอดขายหรือว่ามีการลดราคา จะสามารถกลับไปมีกระแสที่ค่อนข้างดีเหมือนเดิมได้หรือไม่ ไม่ใช่แค่ยอดขายที่ชะลอตัวลงนะครับ แต่ในอีกมุมหนึ่งของอุตสาหกรรมรถยนต์ อี วี จีน ก็กลับมีวิกฤตที่น่ากังวลซ่อนอยู่ เบื้องหลังสงครามราคาอันดุเดือดหลายบริษัท ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าจีนกำลังเผชิญปัญหาหนี้ค้างซัพพลายเออร์ ที่สูงขึ้นอย่างน่าตกใจ บางรายต้องใช้เวลาถึง สองร้อย วันกว่าจะจ่ายหนี้ได้ ทำให้ซัพพลายเออร์หลายรายต้องประสบปัญหาสภาพคล่องหนัก จนถึงขั้นเสี่ยงล้มละลาย ไม่เพียงแค่นั้นนะครับ ดีลเลอร์หลายแห่งก็เริ่มทยอยปิดตัวลง เนื่องจากแบกรับภาระสต็อกที่ล้นเกิน และภาวะขาดทุนจากการตัดราคาแข่งขันกันไม่ไหว สิ่งเหล่านี้สร้างความไม่แน่นอนอย่างรุนแรงแล้วนะครับ และอาจจะเป็นระเบิดเวลาที่รอวันปะทุ ซึ่งก็จะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของห่วงโซ่อุปทานทั้งหมด และเพิ่มความเสี่ยงให้กับการดำเนินธุรกิจ แล้วก็ส่งผลโดยตรงให้กับในประเทศไทยเหมือนกันนะครับ บทสรุปตรงนี้ก็คือความจริงอันโหดร้ายที่ อี วี จะต้องเผชิญนะครับ แล้วก็การกลับมาอีกครั้งของไฮบริด สถานการณ์ของอุตสาหกรรมรถยนต์โลกกำลังดำเนินไปในทิศทางที่สวนทางกับที่เคยคาดไว้ การเปลี่ยนผ่านสู่ อี วี ไม่ได้เป็นไปอย่างราบรื่นแล้วนะครับ และดูเหมือนว่าเครื่องยนต์สันดาปก็ยังคงโลดแล่นต่อไปพร้อมๆกับการปรับตัวไปสู่ในรูปแบบของไฮบริดที่พิสูจน์แล้วว่าตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคณเวลานี้ได้มากกว่าชัดเจน แต่อีกหลายอย่างที่เป็นเหตุผลประกอบนั้นก็คือบริการหลังการขายหรือว่าอะไหล่ที่ศูนย์บริการควรที่จะมีพร้อมให้กับลูกค้าอยู่ตลอดเวลา เพราะไม่เช่นนั้นนี่อาจจะเป็นจุดจบแห่งความฝันของรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยที่เคยวาดไว้หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่ตลาดกำลังปรับสมดุลแล้วหาวิธีที่ยั่งยืนกว่าก็ได้ อนาคตของยานยนต์ที่แท้จริง
Sector.
นั้น
And in a deflationary environment, and, and because China
กำลังจะถูกเขียนขึ้นใหม่หรือ ไม่ ห รือมัน อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ทุก คนคิดอีกแล้ว
uh, has been in a deflationary state
คุณ พร้อมหรือยังที่จะ เผชิญหน้ากับความจริงนี้นะ
uh, for the longest period in decades.
ครับ สำหรับวันนี้เราฝากข้อมูลไว้
And so when prices keep falling, that could create a cycle where
ประมาณนี้ฝากกด ไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็สามารถ
uh, revenues occur leading to more price cuts to boost sales,
คอมเมนต์ ในช่องคอมเมน ต์ได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
and that could lead to wage reductions and eventually layoffs. So we looked at the E V clo- uh, sector closely.